สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำประเภทของเกียร์เสือหมอบ นะครับ เป็นยี่ห้อ Shimano ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลย จนถึงระดับแข่งขันนะครับ การเลือกชุดเกียร์ให้เหมาะสมกับการใช้สอย กับเพศ กับวัยอายุ และพละกำลังของแต่ละท่าน เกียร์ที่มีราคาแพงนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่า จะต้องเป็นเกียร์ที่มีคุณภาพ ดีกว่ารุ่นที่มีราคาประหยัด นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้มากกว่า มีเฟืองทดระบบภายในมากกว่านะครับทุ่นแรงเรา แข็งแรงทนทาน และผลิตมาด้วยกรรมวิธี ชั้นสูง แต่บางครั้งในการใช้งานของแต่ละประเภท เกียร์ที่มีราคาแพงอาจไม่เหมาะสมกับท่านก็ได้ นะครับ มาเริ่มที่ชุดเกียร์เริ่มต้น ระดับแรกเลยนะครับ เป็นเกียร์ประเภทเกียร์โยก นะครับ Shimano SIS ชุดเกียร์แบบนี้เนี่ยจะเป็นชุดเกียร์ราคาประหยัดนะครับที่จะอยู่ใน รถเสือหมอบ ราคาประหยัด นะครับ เฟืองหลังเนี่ย จะปรับเกียร์ได้7สปีด นะครับก็คือมีเฟืองทั้งหมด7ชั้นนะครับใหญ่ไปเล็กนะครับเฟืองหน้าเนี่ย บางรุ่นอาจจะมี2หรือ3ก็ได้นะครับ ใบชุดเกียร์ประเภทนี้เป็นชุดเกียร์ที่ค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะครับ ขี่ชมนกชมไม้ ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ นะครับ อาจจะทำความเร็วได้ไม่สูงนัก นะครับ มักจะอยู่ในจักรยานเสือหมอบราคาประหยัด การเปลี่ยนเกียร์เนี่ย จะต้องปล่อยมือจากตรงงวงแฮนด์นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเกียร์ตรงสเต็ม ความปลอดภัยในขณะ ขับขี่เนี่ยอาจจะไม่สูงนักเพราะว่าต้องมีการเปลี่ยนมือ นะครับ ชุดเกียร์ราคาประหยัด แต่เกียร์ประเภทนี้เนี่ย ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในคนที่แข็งแรงหน่อย นะครับ ขี่ทำรอบ ได้ดีแล้วเนี่ย เกียร์แพงๆรถแพงๆเสียราคา พอโดนเกียร์แบบนี้ ไล่มาแล้วหลายคันนะครับ ชุดเกียร์มือตบ Shimano Tourney 14 สปีดนะครับ จานหน้า 2 จานหลัง 7 มักจะใช้กับจักรยานที่สเปคค่อนข้างจะดีขึ้นไปแล้ว ส่วนใหญ่เท่าที่เคยเห็นมาจะเป็นเฟรมอลลอยแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็คือตบครับ ข้างหน้าเป็นเบรกนะครับ กดเบรก นะครับ เนี่ยกดเบรก นะครับสลักตรงนิ้วโป้งคือเอาไว้ไล่เกียร์ขึ้นเห็นไหมครับที่ผมชี้ให้ดู นะครับ แล้วก็ตบมาทางขวาเงี้ยตบ เข้าไปตบมาเลยครับตบนะครับ เป็นการไล่เกียร์ลงนะครับ คือลดความเร็วนะครับ กดข้างหน้าคือเบรก นะครับ ข้างหน้ามีมิเตอร์ให้ นะครับ ชุดเกียร์ Shimano Tourney นะครับ จะใช้กับเฟืองหลัง 7 นะครับ เฟืองหน้า 2 หรือจานหน้านะครับ จะเป็นชุดเกียร์ที่เริ่มต้นใช้งานได้ง่ายขึ้น สามารถเบรกและตบเกียร์ลง ได้ที่ปลายงวงล่างของแฮนด์นะครับ ก็คือจุดล่างสุด นะครับ ตรงปลายแฮนด์ แต่เวลาไล่เกียร์ขึ้นเนี่ย เพื่อทำความเร็วนะครับ จะต้องเลื่อนมือขึ้นมาด้านบน ของแฮนด์ เพื่อกดสลัก เพื่อเวลาไล่เกียร์ให้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ขับขี่จะต้องงอแขนมากกว่าปกติ เพื่อให้ตัวเองลู่ลม ในขณะเร่งความเร็วและไล่เกียร์ เพิ่มขึ้น นะครับ แต่ก็จะมีความปลอดภัย มากขึ้น ในอีกระดับหนึ่ง นะครับ โดยที่ไม่ต้องเลื่อนมือ มาปรับ เกียร์ ตรง คอแฮนด์นะครับ หรือตรงสเต็ม ตัวตีนผีด้านหลังนะครับ จะมีรอก และเฟืองช่วยมาในระดับหนึ่งนะครับ เวลาตบเกียร์อาจจะต้องตบลึกมากกว่าปกติ นะครับ ส่วนรุ่นที่แพงขึ้นก็จะมีรอกและเฟืองเข้ามาช่วยผ่อนแรง ให้เราได้มากขึ้น ชุดต่อไปนะครับ เป็นชุดเกียร์มือตบ Shimano Caris 16 สปีด นะครับ คุมเฟืองหลัง 8 จานหน้า 2 เป็นชุดเกียร์เริ่มต้นของการ ขี่จักรยานเสือหมอบแบบแข่งขันเลยนะครับ เพราะมีมาตรฐานความปลอดภัยโดยสามารถ เบรก นะครับ ไล่เกียร์ขึ้น เพิ่มความเร็วลดเกียร์ลง ที่ปลายงวงแฮนด์ด้านล่าง โดยไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งมือนะครับ เห็นไหมครับ จับงวงด้านล่างนะครับเร่งความเร็วนะครับ ลดความเร็วตรงสีเทาด้านหน้า นะครับ เห็นไหมครับมองจากด้านหน้า นะครับสีดำข้างในลดเร่งความเร็วสีเทาด้านหน้า คือลดความเร็ว นะครับ แล้วกดมาก็คือเบรก นะครับเราจับที่งวงด้านล่างโดยไม่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งมือเพราะเวลาที่เราไล่กวดเนี่ยเราต้องหมอบอะเสือหมอบนะครับหมอบเพื่อ ให้ตัวเราเนี่ยมันลู่ลม จักรยานเสือหมอบเป็นจักรยานที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ การเปลี่ยนตำแหน่งมือไปมาเนี่ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ทำให้เราเสียการทรงตัว นะครับของผู้ขับขี่ นะครับ แต่จำนวนเกียร์ที่ Shimano Calis เนี่ย ใช้ได้จะเหมาะกับการขับขี่ในทางเรียบมากกว่า เพราะว่า เฟือง จำนวนไม่มาก นะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ ไม่เหมาะ ในช่วงที่รอบขาสูงๆหรือการ เปลี่ยนลูดเกียร์ 2-3 เฟืองในครั้งเดียวกันเนี่ย อาจจะทำให้การ เปลี่ยนเกียร์เนี่ยไม่ค่อยราบเรียบนะครับ แต่ก็ราคา ไม่แพงนะครับสำหรับ Shimano Calis ถ้าใครจะเริ่มต้น Shimano Calis เนี่ยถือเป็นมาตรฐานความปลอดภัย ในการขี่เสือหมอบ นะครับตัวเริ่มต้น นะครับแต่ว่าเขาก็จะแพงกว่าพวก Tourney นะครับหรือรุ่น SIS อยู่พอสมควร นะครับ ในรุ่นที่เป็น Calis เนี่ยหลายๆคันเนี่ยจะมีพวกเป็นตะเกียบคาร์บอนแล้วสเปคก็จะดีๆเลยนะครับ ชุดเกียร์มือตบ Shimano Solar นะครับ 18 สปีด ก็คือมีเฟืองหลัง 9 เฟือง แล้วก็คุมจานหน้า 2 จาน ลักษณะการใช้งานของ Shimano Solar นะครับ จะเหมือนกับ Shimano Calis แต่จะแตกต่างกัน ที่ความลึกและจำนวนเฟืองนะครับ Shimano Solar เนี่ยเป็นชุดเกียร์ที่เริ่มใช้กับพื้นที่ที่มีความสูงมากยิ่งขึ้นได้นะครับ เป็น Shimano Solar เนี่ยเป็นเกียร์ที่เพิ่มระบบเฟืองและรอกเข้ามาภายใน ทำให้มีความแม่นยำและความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับ การตบเกียร์ขึ้นหรือลงเนี่ย ใช้ระยะน้อยลง ไม่ต้องตบลึก เหมือนเกียร์ในระดับล่างลงไป Shimano Sora ที่ดีขึ้นเพราะว่าเริ่มใช้ชิ้นส่วนที่เป็น โลหะหล่อ นะครับ เนี่ยเป็นโลหะหล่อ จะทำให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ลดความเสียหายในขณะขับขี่ นะฮะ เพิ่มเฟืองทดและลอกเข้ามาภายในเลย มาช่วยเบาแรงในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แต่ในขณะที่เบาแรงในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย คุณก็ต้องเพิ่มแรงของค่าใช้จ่ายในการซื้อหามาติดรถนะครับ เพราะว่า Shimano Sora เนี่ยราคาก็ ค่อนข้างจะแพงเลยต่อชุดนะครับ ชุดเกียร์มือตบ Shimano Tiga 20 สปีดนะครับ ก็คือ คุมเฟืองหลัง 10 เฟือง แล้วก็คุมจานหน้า 2 ใบ นะครับ เป็นชุดที่เอาไปลงแข่งได้เลย Shimano Tiga มักจะมากับรถที่สเปคเลิศๆแล้วนะครับ เช่นพวกรถเฟรมคาร์บอน นะครับ เป็นชุดเกียร์ที่สามารถปรับเฟืองหลังได้ 10 เฟืองนะฮะ เป็นชุดเกียร์ที่เริ่มใช้กับความสูง ได้มากขึ้น นะฮะ สามารถเปลี่ยน ชุดเกียร์เฟืองใหญ่ มากกว่ารุ่นอื่น นะครับ เพราะไทก้าเนี่ย ชุดมาตรฐานที่ออกจากโรงงานมักจะทำตีนผีที่ยาว นะครับ เพื่อให้รองรับกับเฟืองหลังที่มีความต่างของฟัน มากกับเฟืองกลุ่ม ที่มีความต่างของฟันน้อยกว่า นะครับ ก็คือหมายความว่า Shimano Tiga เนี่ย ที่เป็นชุดมาตรฐานจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้แต่งตัวตีนผีเนี่ย จะสามารถรองรับเฟืองขนาดใหญ่ ในสุดได้มากกว่า 105 ด้วยซ้ำ นะครับ จึงเป็นชุดเกียร์ที่เหมาะสำหรับขึ้นเขา นะฮะสำหรับชุดมาตรฐานจากโรงงานเนี่ย บางทีในช่วงที่มีความสูงชันต่างกันมากเนี่ย อาจจะได้เปรียบชุด มาตรฐาน ของ 105 ด้วยซ้ำนะครับ แต่การเปลี่ยนเกียร์เพื่อลดความเร็ว อาจจะเปลี่ยนเกียร์แบบลูดหลายเฟือง ไม่ได้ราบเรียบนัก เท่ากับพวกเกียร์ Shimano 105 นะครับ ชุด Shimano Tiga นะครับ เริ่ม มีการ แต่งวัสดุแล้วด้วยการเจียส่วนที่ไม่จำเป็นออกเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงนะครับ ชุดเกียร์มือตบ Shimano 105 22 สปีดนะครับ ก็คือคุมเฟืองหลังได้ 11 เฟือง แล้วก็คุมจานหน้าได้ 2 ใบนะครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับนักแข่งเลย หรือคนที่แรงดีพอควร คนแรงน้อยๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแต่งตีนผีหรือเปลี่ยนเฟือง หรือถ้าอยากเล่นก็ จานหน้าใช้จานเล็กเอา นะครับ แล้วแรงดีก็ค่อยไปใช้จานใหญ่ นะครับ Shimano 105 นะครับ เป็นชุดเกียร์ที่สามารถปรับเฟืองหลังได้ 11 เฟือง นะครับ ตัวสับจานหน้าชุดมาตรฐานจากโรงงานเนี่ย จะใช้การยึดน็อตนะครับ 2 ตัวเข้ากับเฟรม นะฮะ เพื่อความแม่นยำและลดการเคลื่อนที่ของแหวนรัดท่อตั้งนะครับ ในรุ่นล่างๆลงไปเนี่ยเขาจะใช้แหวน นะครับ เอาไว้รัดท่อตั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นในการแข่งขันเนี่ยแรงบิดมันสูงมันมีโอกาสเคลื่อนได้ นะครับ ดังนั้นเพื่อลดความผิดพลาดเนี่ยจึงควรใช้ ให้เหมาะกับเฟรมที่ออกแบบมาสำหรับชุดเกียร์ 105 โดยเฉพาะนะครับ ตรงที่ติดตัวสับจานหน้าเห็นไหมครับ เขาจะทำให้มันแบนๆลงไป นะครับ และเจาะน็อต2รู ยึดกับเฟรม Shimano 105 นะครับ เป็นชุดเกียร์ที่เริ่มใช้กับพื้นที่ที่มีความสูง ได้มากขึ้นเยอะเลย นะครับ จะเป็นชุดเกียร์ที่เหมาะกับการทำความเร็วนะฮะ ไล่กวดแซง สามารถสับเกียร์ได้คล่อง นะครับ ในขณะที่รอบขาคุณสูงๆ มีความสามารถพิเศษ ในการตบเกียร์ ข้าม 2-3 ช่องได้ นะครับของเฟือง เพื่ออะไร เพื่อการกระชากรถ ให้เร็วพุ่งออกไป นะฮะ ตีนผีมาตรฐานที่มากับชุด Shimano 105 จากโรงงานนะครับ จะเป็นตีนผีที่ไม่ยาว มากนักนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนชุดเฟืองที่มีขนาดใหญ่เนี่ย จะต้องเปลี่ยนตัวตีนผี นะครับ ตัวขาจาน เพื่อให้เข้ากับขนาดของเฟืองที่มีขนาดใหญ่ มิฉะนั้นอาจเกิดปัญหา เฟืองใหญ่จะขบกับลูกรอกตีนผีนะครับ ซึ่งบางครั้งอาจทำให้ล้อหลุดได้เลยทีเดียว นะครับ Shimano 105 เนี่ยทำจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาก นะครับ ทำด้วยวัสดุที่คงทนแข็งแรงมากเป็นพิเศษ เพราะว่าชิ้นส่วน ต้องรองรับแรงกระแทกแรงเสียดสีมากนะครับ ผ่านการชุบแข็งในบางจุด ที่ต้องรับแรงมากๆนะครับ และจะทำการเจียระไน ส่วนเกินที่ไม่จำเป็น นะครับเพื่อการ ลดน้ำหนักของอุปกรณ์ จึงเหมาะสำหรับการแข่งขัน สามารถลดความผิดพลาดนะฮะที่เกิดจากความเสียหายของชุดเกียร์ จึงเหมาะกับการใช้งาน หนักๆนะครับ เช่นการแข่งขัน Shimano 105 ยังไม่ใช่เกียร์ตัวที่ สูงที่สุดของ Shimano นะครับ สูงที่สุด กว่านี้ก็จะมี Ultegra Dura Ace หรือไม่ก็เป็นเกียร์ประเภทไฟฟ้าขึ้นไปเลย ซึ่งต้อง ใช้อุปกรณ์หรือเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาช่วย ในการควบคุมเกียร์ อีกนะครับ แล้วเราจะ รีวิว กันในตอนต่อไป เพราะรายละเอียดพวก Ultegra กับ Dura Ace เยอะมาก นะครับ ก่อนจบนะครับ ขอแถมให้ชมชุดเกียร์ สับถัง นะครับ เป็นเกียร์ประเภทวินเทจ หรือเกียร์คลาสสิก นะครับของ Shimano เลยสำหรับคนที่ชอบอนุรักษ์นะครับ ของวินเทจ การใช้งานเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสบายหรือปลอดภัยเท่ากับเกียร์ชุดมาตรฐานรุ่นปัจจุบัน นะครับ แต่ขอบอกเลยว่า เกียร์ประเภทนี้มีความสวยงาม และเท่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียว นะครับ ทุกวันนี้รถที่มีเกียร์สับถังเนี่ย คนเนี่ยหากันให้ควักเลยนะครับ ใครที่มีเนี่ยเก็บเอาไว้เลย เป็นมรดกส่งถึงลูกถึงหลานกันได้เลยทีเดียวครับ หรือไม่คุณก็เอาไปตั้งโชว์ ประดับ ร้านของคุณ นะครับ ส่งเสริมภาพลักษณ์ของร้านค้าของคุณร้านกาแฟร้านเสื้อผ้านะครับ ให้จักรยานเท่ๆเนี่ยช่วยให้คุณเรียกลูกค้า มานั่งดื่มกาแฟ ตั้งโชว์ไม่กี่วันคุณก็ขาย ได้ค่าจักรยานคืนแล้ว ที่สำคัญ จักรยานแนวนี้เก็บดีๆนะครับ หายกันบ่อยเพราะคน หากันให้ควักเลยครับ สำหรับวันนี้โชคดี มีความสุข เดินทางปลอดภัย และขอให้ความรัก คุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉัน ถีบฉันบ้างนะ ที่รัก โกดังจักรยานหน้าถีบ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ